สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านยิงรังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น Mix นะครับ Tremont Street นะครับอ่าถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Mix นะครับ หนังนะครับ ตัวนี้อ่ามีสีดำนะครับ สีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นสีสีน้ำตาลนะครับ อันนี้เป็นสีดำนะ อ่าก็ตัวนี้สวยเลยนะครับ Mix นะครับ น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ใส่สบายนะครับ ไม่เหมือน high หุ้มข้อนะ ตัวนี้ก็จะนวมเยอะเลยนะครับ นวมจะนิ่มมากนะครับ นวมนวมนี่ถึงข้างล่างเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ ก็ลูกค้าสนใจใน YouTube ก็สั่งที่ Facebook ได้เลยนะครับ Facebook ชื่อเดียวกับ YouTube นะครับ TikTok Shopee ก็ใช้ใช้ใช้ชื่อเดียวกันนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เบอร์รองเท้าตัวนี้เริ่มที่ สามสิบเก้า นะครับ ถึง สี่สิบห้า ราคาประเทศตามป้ายเลยนะครับ อ่า แล้วก็ไปสั่งที่ Shopee ได้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า Shopee มี สอง ชื่อนะ กร Converse และกรรังสิตนะครับ อ่า ก็สนใจทักไปได้เลยนะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่นเลยนะครับ Shopee ลดราคาให้ลูกค้านะ ไม่ใช่ร้านค้าลดนะ อ่า ร้านกรนะครับ ผมขายแต่ของแท้เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ